ปลูกสะระแหน่นะครับ ว่าปลูกอย่างไรนะเราก็มาดูเลยว่า เนี่ยอย่าง เราก็เด็ดเอา ยอดนะ เด็ดมาแล้วนะครับเราก็เด็ดใบนะครับ เด็ดใบออกลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็เด็ดใบปลายนะครับให้เหลือประมาณสัก สองสาม ใบนะทีนี้เราก็ปักดินลงไปปลูกได้เลยนะโดยที่เราให้มันมิดข้อสักสองข้อนะเนี่ยมันจะมีข้อ ที่เราเด็ดใบออกนะครับรากมันจะออกตรงข้อตรงนี้นะครับข้อที่เราเด็ดใบออกเนี่ย มันจะออกตามข้อนี้นะครับราก เพราะฉะนั้นถ้าเราปักลงไปสักสองข้อเนี่ยกำลังดีนะเผื่อว่าข้อแรกรากเขาไม่ออกข้อที่สองเขาอาจจะออกก็ได้นะครับเราอย่าไปเด็ดตรงกลางตรงนี้นะครับ ข้อไอ้รากเขาไม่ได้ออกตรงกลางนะเขาออกตามข้อนะครับทีนี้เราก็ปักลงไปเลยนะครับปักแบบนี้นะครับนี่ อย่างตัวนี้ผมปักบริเวณที่เขาไม่งอกนะตรงที่เขาไม่งอก ก็จะนิ้วนะกดให้มันแน่นนะรดน้ำทุกวันแล้วเขาก็จะรากก็จะออกดีก็จะสวยงามแบบนี้นะครับก่อนที่จะสวยงามแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่า วัสดุที่ใช้มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือพวกครุถังกะละมังแตกนะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วเราก็สามารถนำมา เป็นวัสดุในการปลูกผักสะระแหน่ได้ ให้ดูตัวนี้เป็นครุถังที่มันแตกแล้วเห็นไหมเนี่ยแตกแล้วเนี่ย เราก็นำมาใช้ประโยชน์ได้นะโดยที่นำพวกวัสดุอย่างเช่น พวกฟางนะครับนี่ฟาง เอาเศษฟางต่างๆนะครับมาทำเป็น ดินปลูกนะครับก็หาฟางหรือหาพวกเศษหญ้าเศษอะไรต่างๆนะครับเอามากองไว้ในคุนี้นะครับแล้วก็นำ ขี้วัวนะเอามาโรยลักษณะแบบนี้ครับ ทับไว้แล้วก็ เอาฟางมาใส่เป็นชั้นที่สองแล้วก็เอาขี้วัวมาโรยกองทับไว้นะครับ ในลักษณะแบบนี้เป็นการทำปุ๋ยหมักนะครับทำปุ๋ยหมักในคุนะครับแล้วก็หาพอมันมีการย่อยแล้วเนี่ยเราก็หาดินนะครับ เอามาเติมนะครับโดยอัตราส่วนของปุ๋ยที่เราหมักเนี่ยประมาณ สักหนึ่งต่อสามก็ได้นะครับ ปุ๋ยหนึ่งส่วนดินสามส่วนครับเอามาคลุกเคล้ากันนะครับเพื่อให้มันเป็น ดินปลูกแล้วก็สามารถปลูกได้แล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยที่มี ปุ๋ยหมักอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอามาทำลักษณะแบบนี้ได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีปุ๋ยหมักนะครับก็ให้ทำเหมือนที่ผมได้เล่าไปก็คือ หาเศษฟางนะครับเอามากองใส่คุสัก ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของคุเสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยขี้วัวนะมาโรยทับไว้ก็ประมาณสัก สักหนึ่งอุ้งอุ้งมือก็ได้นะครับเอามาโรยทับไว้แล้วก็หาฟางมาใส่อีกชั้นที่สองแล้วก็เอาปุ๋ยขี้วัวสักอุ้งมือหนึ่งมาปิดกลบไว้อีกชั้นหนึ่งแล้วก็รดน้ำนะครับประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนครับเรารดน้ำทุกวันครับจนฟางย่อยสลายประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยคือฟางมันจะย่อยสลายง่ายให้แต่เรารดน้ำให้เปียกนะครับมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมัก โดยธรรมชาตินะฮะ เราไม่ต้องหา อี เอ็ม ไม่ต้องหาอะไรมามาใส่ไม่ต้องหาจุลินทรีย์อะไรอย่างอื่นมาใส่เพราะว่าขี้วัวมันจะมีจุลินทรีย์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีการ ย่อยสลายฟางได้ง่ายนะครับ พอเป็นปุ๋ยหมักเราสามารถนำมาปลูกลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม สวยงามเลยครับพี่ๆครับนี่ สะระแหน่นะครับ ปลูกเองกินเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อกำละห้าบาทสิบบาทนะครับ